สวัสดีครับทุกคนเจอกับคริสแล้วนะครับในครัวของคริสนะครับวันนี้คริสมาชวนทำขนมลูกเต๋านะครับบางคนก็เรียกว่าขนมเปี๊ยะลูกเต๋าเนาะ วันนี้ของคริสเป็นไส้ถั่วกวนแล้วก็ มีแห้วเล็กๆอยู่ข้างในด้วยนะครับเวลาทานไปจะได้เจอ texture ของแห้วบ้างนะครับ ก็ที่ทำเมนูนี้คริสอยากจะชวนเพื่อนๆในปีใหม่นี้นะครับแทนที่เราจะไปซื้อของขวัญก็อยากจะชวนเพื่อนๆทำขนมไปฝากเพื่อนฝูงคนรู้จักหรือว่าญาติผู้ใหญ่หรือใครที่เรานึกถึงในวันปีใหม่นะครับสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้เนาะประหยัดได้ก็ประหยัดและอย่างหนึ่งได้แสดงฝีมือด้วยนะครับเดี๋ยวคริสจะค่อยๆทยอยมานะครับว่า มีอะไรบ้างที่เราจะทำไปฝากเพื่อนๆกันได้เนาะไม่ใช่เฉพาะในเทศกาลปีใหม่นะครับถ้าในโอกาสเหมือนเหมือนว่าถ้าเราไม่ได้เจอกันนานๆเจอกันทีไปเยี่ยมเยียนเพื่อนฝูงที่บ้านอะไรเงี้ยก็ คิดว่ามันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเอาขนมไปฝากเขาเนาะยิ่งถ้าเราได้ทำด้วยตัวเองไปฝากเขาเนี่ยคริสเชื่อว่าผู้คนรับเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเราให้ความสำคัญกับเขา เนาะโอเคเดี๋ยวก่อนเราจะไปลงมือทำกันนะครับคริสฝากด้วยใครยังไม่กด subscribe หรือว่ากดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้คริสฝากกดให้ด้วยนะครับใครดูผ่าน Facebook ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับวันนี้ทำง่ายๆครับไม่ยากครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมทำแป้งกันเลยเนาะเนื่องจากไส้ของเราก็เตรียมไว้หนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ ก็มาทำไส้กันเดี๋ยว ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยคริสทิ้งไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับอันนี้เราก็ดูกันไปชิวๆเนาะก็เริ่มด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะครับตั้งไฟเดี๋ยวคริสจะ ตั้งไฟให้น้ำตาลมะพร้าวละลายก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่อย่างอื่นกันนะครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับประมาณที่แบบว่าความละลายของเขาคือเอาแบบว่าคนแล้วแบบ แรงต้านของเขาแบบไม่ไม่เยอะนะครับแบบคนได้แบบชิวๆไม่ต้องออกแรงมากเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าโอเคละพอน้ำตาลของเราละลายได้ที่นะครับคริสใส่ กะทิลงไปนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆแบบชอบกลิ่นของควันเทียนอาจจะใช้กะทิอบควันเทียนก็ได้นะครับ พอเขาเข้ากันประมาณนี้นะเดี๋ยวคริสจะรอให้เขาเดือดแบบเล็กๆนะครับเป็นฟองเล็กๆขอบๆเนาะที่ฝรั่งเขาเรียกว่า simmer นะครับ เดี๋ยวให้เขาเดือดอย่างนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปผสมอย่างอื่นกันนะครับ เนี่ยนะครับคริสก็ให้เขาเดือดประมาณนี้นะครับเนี่ยขอบขอบพอขอบขอบเขาเริ่มเดือดเป็นฟองขึ้นมาเนี่ยก็โอเคปิดไฟแล้วยกลงได้เลยครับ โอเคพอเราปิดไฟแล้วก็ยกลงเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเรามาผสมตัวกะทิของเรากันอันนี้จะเป็นน้ำมันพืชนะครับเป็นน้ำมันอ่าน้ำมันรำข้าวเนาะน้ำมัน เอาน้ำกะทิกับน้ำตาลของเราใส่ลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวปาดให้หมดเสียดาย โอเคพอเสร็จแล้วนะครับคริสจะคนให้น้ำตาลกะทิแล้วก็น้ำมันพืชเข้ากันสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยน้ำมันของคริสมันแตกตัวเข้ากันดีกับน้ำตาล น้ำกะทิแล้วเนาะคริสจะใส่ไข่แดงลงไปนะครับ หนึ่งฟองเนาะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ พอทุกสิ่งอย่างเข้ากันแล้วนะครับเดี๋ยวคริสจะใส่ น้ำปูนใสลงไปนะครับหนึ่งช้อนชา เรียบร้อยนะครับน้ำปูนใสกะทิอะไรทุกอย่างของเราเข้ากันดีแล้วนะครับเดี๋ยวคริสจะใส่แป้งลงไปเลยนะครับ สำหรับแป้งเนี่ยเดี๋ยวคริสจะแบ่งใส่สัก สองสาม รอบนะครับให้ร่อนด้วยเนาะเมื่อกี้คริสร่อนไปแล้วรอบหนึ่งนะครับวันนี้มาร่อนรอบที่สอง ใส่แป้งลงไปแล้วก็ค่อยๆตะล่อม แป้งกับ น้ำของเราให้เข้ากันนะคริสว่าสักสองรอบพอไม่ต้องถึงสามรอบนะครับเพราะแป้งเราไม่เยอะ โอเค พอเรียบร้อยอย่างนี้นะครับตะล่อมแป้งกับส่วนผสมทั้งหมดของเราให้เข้ากันนะ พอเรียบร้อยได้ประมาณนี้แล้วนะครับเดี๋ยวคริสจะใช้มือนวดเนาะมือเราก็ล้างทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับอันนี้คือหน้าตาของแป้งที่คริสนวดจนทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเนาะเขาจะติดติดมือหน่อยนะครับไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจว่าทำไมเขาถึงยังติดมือนะครับเขาจะเหลวๆแล้วก็ติดมือนิดนึงอันนี้คือสิ่งปกติสิ่งปกติของเขานะครับเสร็จเรียบร้อยอย่างนี้แล้วเนาะเดี๋ยวคริสก็เอาแรปปิดไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพักไว้สามสิบนาทีนะครับเสร็จแล้วเนี่ยระหว่างที่พักเนี่ยเดี๋ยวเราไปเตรียมพวกไส้กันนะครับ เอาใหม่ระหว่างที่เราพักแป้งไว้นะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมไส้กันเนาะวันนี้ไส้เนี่ยคริสมีแห้วเป็นส่วนผสมด้วยนะครับเวลาเคี้ยวจะได้แบบ มีความรู้สึกกรึบๆกับกรับแห้วนิดนึงนะครับก็ แห้วที่คริสใช้วันนี้เป็นแห้วกระป๋องเนาะ หาแห้วแบบหาแห้วสดไม่ได้นะครับก็เลยใช้เป็นแห้วกระป๋องแทนเดี๋ยวเราจะมาหั่นเขาซะหน่อยนะครับเนื่องจากว่าแห้วของคริสไม่ได้ชิ้นใหญ่มากเนาะก็เดี๋ยวจะ คิดว่าน่าจะหั่นเขา เป็นสักเก้าชิ้นต่อหัวนะครับก็ตัดสองครั้งนะครับเขาก็จะแยกออกเป็นสามอย่างนี้เนาะ นี่ นะครับแยกอย่างนี้เป็นสามนี้นะครับ แล้วก็ขวางเขาหั่นขวางเขาอีกทีหนึ่ง สองครั้งนะครับกดมีดลงไปสองครั้ง ปุ๊บเราก็จะได้แห้วทั้งหมดเก้าชิ้นนะครับ ชิ้นอาจจะไม่เท่ากันไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเวลาเราใส่เราก็ดูว่าถ้ามันชิ้นเล็กเราก็ใส่ไปสักสองชิ้นถ้าเกิดว่าชิ้นมันใหญ่แล้วเราก็ใส่ชิ้นเดียว โอเคครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับแห้วของคริสเนาะใช้ไปทั้งหมดสิบชิ้นนะออกมาได้เยอะมากๆเลยนะครับโอเคพอแห้วเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักถั่วของเรากันครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักถั่วกันเนาะคริสจะใช้ถั่ว ที่เป็นไส้นะครับประมาณชิ้นหนึ่งเนี่ย ประมาณ อ่า เก้ากรัมนะครับก็ ถั่วคริสใช้เก้ากรัมต่อชิ้นนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ชั่งเก้ากรัมแล้วเนาะก็มาใส่แห้วลงไปสักหน่อยหนึ่ง ปั้นเขาเป็นกลมๆอย่างนี้นะครับแล้วก็พักไว้เนาะ ระหว่างนี้เดี๋ยวคริสขอปั้นไส้นะครับให้ได้จำนวนที่คริสต้องการเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนที่แป้งของเราพร้อมที่จะห่อไส้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันครับโอเคไส้ของคริสก็เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือไส้นะครับคริสเตรียมไส้ไว้สี่สิบชิ้นเนาะชิ้นหนึ่งเนี่ยเก้ากรัมนะครับแล้วก็ ใส่แห้วเข้าไปต่างหากเนาะชิ้นละเล็กๆน้อยๆนะครับแห้วไม่ได้นับน้ำหนักด้วยเนาะก็ เป็นถั่วสักเก้ากรัมนะครับแล้วก็คริสเตรียมไว้สี่สิบชิ้นนะครับเนื่องจากว่าเมื่อกี้เนี่ยคริสแอบไปชั่งแป้งที่เรานวดไว้นะครับแป้งเนี่ยคริสชั่งได้สี่ร้อยสิบกรัมนะครับแต่ว่าก็เผื่อเขาติดมือติดภาชนะอะไรเงี้ยนะครับก็ ปั้นไส้ไว้ที่สี่สิบ สี่สิบก้อนเนาะไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วแป้งเราจะมาถึงไส้สี่สิบก้อนหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรเผื่อไว้ก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเตรียมแป้งกันครับตอนนี้แป้งของเราครบสามสิบนาทีแล้วครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเตรียมแป้งกันนะครับเดี๋ยวคริสขอเอาน้ำมันนะครับชโลมไปบนถาดที่เราจะวางแป้งก่อนเนาะเดี๋ยวเขาจะติดถาดได้นะครับถ้าเราไม่ชโลมน้ำมันเพราะว่าตัวแป้งเขาจะแบบยังนุ่มๆอยู่นิดนึงนะครับก็น้ำมันทาเอาเทลงไปบนบนถาดนี่แหละแล้วคริสก็ เอา ทิชชู่นะครับเช็ดเขาให้ทั่วทั่วถาด ให้เขาลื่นๆนะครับในบริเวณที่เราจะวางลูกแป้งของเราลงไปนะครับ โอเคคริสก็ใช้แป้งลูกละสิบกรัมนะครับก็ชั่งเอาเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเรามาแผ่ แป้งของเราให้แบนๆก่อน พอได้แป้งนี้นะครับคริสก็เอาไส้วางลงไปเลย ปึ๊บ แล้วก็หุ้มเขาให้มิดชิดนะครับ หุ้มให้มิดเลยนะครับแล้วก็ คลึงเขาให้กลมๆนะเบาๆมือนะครับเวลาเราคลึงเนี่ยถ้าเรากดเขาแรงเกินไปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะแตกออกแล้วไส้จะออกมาได้นะครับพอเราคลึงเขาเรียบร้อยเนาะก็ ใช้มือนี่แหละเป็น ไกด์ไลน์ขึ้นรูปเขาไว้ก่อน นี่ครับ ก็ได้เป็นลูกเต๋าด้วยมือแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวคริสขอทำจนเสร็จก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนที่คริสทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ขนมลูกเต๋าของคริสก็ จากการคำนวณก็ออกมาได้ สี่สิบ ชิ้นพอดีนะครับ ก็คริสก็ไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรในการกดนะ คริสก็แค่ใช้มือนี่แหละ กดเขาให้เขาเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเนาะ ตอนแรกเนี่ยตั้งใจว่าจะเอา ที่ตัดแป้งที่เป็นสแตนเลสนะครับที่เป็นสแตนเลสที่เราเอาไว้ตัดแป้งที่ร้านปาท่องโก๋เขาใช้อย่างนั้นนะครับ ตอนแรกตั้งใจว่าจะเอาอย่างนั้นเนี่ยมากดกดเขาให้เป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋า แต่พอดีว่าไม่ได้ใช้นานเนาะ หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ก็เลยแบบว่าจบที่มือบีบแล้วกัน ก็เป็น homemade นะครับ อย่าไปคิดมาก ก็ให้มันเป็นลูกเต๋าสวยงามก็พอแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวพอได้อย่างนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวคริสจะเอางาโรยลงไปสักนิดหนึ่งนะครับมาครับ เดี๋ยวก่อนจี่เนาะ ก่อนที่เราจะไปจี่บนกระทะนะครับ คริสก็เอางาโรยลงไปสักด้านหนึ่งนะครับ โรยลงไปก็กดกดเขาให้เขาแบบ มีงาติดอยู่ ถ้าใครจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ งานี้เป็น option เนาะ แต่คริสเห็นว่า ตอนที่เคยทานตอนเด็กๆเนี่ยเขาใส่งาแล้วมันดูสวยนะครับ คริสก็เลยจะใส่งาบ้างนะครับคริสใส่งาไปห้าชิ้นก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคริสจะเอางาที่ใส่อันที่ใส่งาแล้วเนี่ยขึ้นไปจี่บนเตากันเนาะ แล้วก็ที่เหลือก็ใส่ไปจี่ไปนะครับ มาครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้คริสก็จะใช้กระทะเทฟลอนในการจี่นะครับ เนื่องจากว่า เราไม่มีกระทะอย่างอื่นที่มันแบนแล้วเนาะ แล้วก็เทฟลอนนี่แหละโอเคที่สุดนะครับ โอเค เดี๋ยวคริสจะเอาด้านที่เป็นงาลงก่อน ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ค่อยๆจี่ใจเย็นๆ เดี๋ยวเขาจะไหม้นะครับ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่า เวลาที่เราเอามาบนกระทะเนี่ยรู้สึกว่าความจัตุรัสไซส์เขาดูต่างกันก็ ใช้นิ้วมือจัดๆเขาให้เขาใกล้เคียงกันเนาะ เนื่องจากว่าเราไม่มีที่ที่จะ บีบเขาเนาะ เราก็ใช้นิ้วมือของเรานี่แหละ โอเคครับคริสก็จี่มาจนเขาขึ้นสีสวยงามอย่างนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆลองดูนะว่าสีที่เพื่อนๆต้องการเนี่ยอยู่ประมาณไหนเนาะพอได้สีที่เราต้องการแล้วนะครับคริสมี ทริคนิดหนึ่งในการที่เดี๋ยวเราจะจัดขบวนเขานะครับ ก็คือพอเราจี่ด้านนี้นะครับ จนเขาขึ้นสีสวยงามแล้วคริสจะเอาด้านฝั่งตรงข้ามของเขาจี่นะครับ ก็คือหงายด้านที่เราจี่แล้วขึ้นมานั่นเอง ร้อนนิดนึงนะครับ ถ้าเพื่อนๆมือไม่แข็งแรงพอก็แนะนำว่าให้ใช้ที่คีบ เดี๋ยวคริสต้องใช้ที่คีบละ มันเริ่มร้อนมากขึ้นละ โอเค ระหว่างนี้เดี๋ยวคริสจะเอา กรุ๊ปที่สองลงเลย จะได้ไม่เสียเวลานะครับ โอเคครับพอฝั่งตรงข้ามขึ้นสีอย่างที่เราต้องการนี้แล้วนะครับ เราก็จะเอาด้านใดด้านหนึ่งนะครับลงไปได้เลยนะครับแล้วเสร็จปุ๊บ เราจะเอาด้านที่จี่แล้วเนี่ยต่อกันอย่างเงี้ยนะครับ โอเคมันเร็วมากเลยอ่ะ เราก็พลิก พลิกได้เลย พอเราต่อเขาแล้วอย่างเงี้ยนะครับแล้วเวลาเราพลิกเนี่ย มันจะเป็นทิศทางเดียวกันหมดนะครับจะได้ไม่งง ร้อนนิดนึงคริสไม่ค่อยอยากใช้ที่คีบคีบเท่าไหร่เมื่อกี้ลองคีบดูแล้วด้วยความที่คีบที่คีบของคริสเนี่ยมันคมนะครับมันก็จะไปบาดแป้งเนาะคริสเลยไม่เอาดีกว่า ใช้มือเอานี่แหละ มันไม่ได้ร้อนมากนะครับ โอเคนี่พอได้อย่างนี้นะครับก็ เอาด้านที่ได้สีแล้วขึ้นเนาะ เวลาวางพยายามอย่าให้เขาติดกันนะครับถ้าเขายังไม่ได้จีดไม่อย่างนั้นเดี๋ยว เขาจะติดกันได้นะครับ มันเร็วมากเลยค่ะคุณขา ไม่คิดว่ามันจะ ขึ้นสีเร็วขนาดนี้ โอเค พอได้อย่างนี้แล้วก็ต่อขบวนเขา โอเคครับรุ่นที่หนึ่งของเราได้ละ ทุกด้านขึ้นสีสวยงามแล้วนะครับเดี๋ยวคริสจะเอาออก แล้วเดี๋ยว ไปพักไว้ในจานก่อนนะครับแอบคิดได้ว่าถ้าเกิดว่าเราไปแบบ มีเตาแบบเตาขนมเบื้องเตาโตเกียวที่เป็นแบนๆที่เขาขายกันตามหน้าโรงเรียนอย่างนั้นนะครับ ถ้าเรามีเตาอย่างนั้นเนี่ยแล้วเราทำอย่างเงี้ยขายตามงานเนาะ น่าจะเก๋นะครับ ขนม ลูกเต๋า แบบสดนะครับทำเอง ให้เห็นเห็นอย่างเงี้ยนะน่าจะเป็นจุดขายที่ดีจุดหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวคริสจี่ให้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะครับร้อยนะครับขนมเปี๊ยะลูกเต๋าของเราเนาะวิธีการทำเพื่อนๆจะเห็นว่าไม่ได้ยากเลยเนาะแล้วก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากมายเลยนะครับก็ทำไปตามเซนส์เลยนะครับก็เอาถั่วกวนมาปั้นปั้นปั้นแล้วก็เอาแป้งมาหุ้มหุ้มหุ้มแล้วก็ ใช้มือประคองประคองเขาให้เขาเป็น สี่เหลี่ยมลูกเต๋าในกรณีที่เราไม่มีไอตัว โลหะหรือว่าตัวที่อะไรที่เราจะมากดเขาให้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับก็ใช้มือเรานี่แหละกดกดเอานะครับ ก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งรายการแล้วนะครับขนมลูกเต๋าของเราเนาะที่คริสหยิบเอา ขนมลูกเต๋าเนี่ยขึ้นมาแนะนำเพื่อนๆกันก็เพราะว่าอยากจะให้แบบว่าปีใหม่ปีนี้เนี่ยอยากให้เพื่อนๆได้ทำของขนมหรือว่าของอะไรที่อร่อยๆไปแจกเพื่อนฝูงกันนะครับแทนที่เราก็โอเคแหละง่ายๆนะครับสำหรับขนมลูกเต๋าของเราในวันนี้เนาะ ก็เดี๋ยวก่อนจากกันนะครับเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กด subscribe หรือว่ากดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้คริสฝากกดด้วยนะครับเราจะได้เจอกันบ่อยๆเนาะใครดูใน Facebook ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรมีคำแนะนำติชมอะไรหรือว่าอยากจะให้คริสทำอะไรก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยว เรามาดูกันว่าเราจะทำอะไรกันได้บ้างนะครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวคริสขอตัวไปก่อนนะครับทุกคน ขอให้มีความสุขกับขนมลูกเต๋านะครับ แล้วก็อย่าลืมทำแล้วเอาไปแจกเพื่อนฝูงกันนะครับทุกคน ไปแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่เมนูถัดไปครับทุกคน บ๊ายบายครับ